ถ้ามันจะถ่ายก็มาถ่ายไม่ได้ถ่าย วิธีการนวดนั่นน่ะ เออ ทีก็ได้จะตื่นใจหน่อยก็ได้รู้ความเป็นจริงว่าเออแนวการงานเป็นแบบนี้หาเงินง่ายๆเยอะแยะ
พรีเซนเตอร์สวยเลยนะ
ใช่พรีเซนเตอร์ก็สวยในช่างก็สวยน่ารักทุกคนนะคนละแบบ
พี่เอสวยจริงค่ะ
เท่คนละแบบ
พี่เอไม่ไม่เขาตอนคบผมใหม่ๆผมก็ว่าเขาดำดูด แต่พอผมได้เข้าไปแล้วผมก็ว่าเขาตูดดำ
เอามีดำตูดดำเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
ตอนจีบใหม่ๆก็ดำดูดไงเธอสเปคฉันเลยเธอดำดูดนะพอได้เข้าไปแล้วก็ด่าเขาว่าอีตูดดำว่ะ
มีเงินมีเงินมีความสุขก็พอละแต่ดำจะขาวช่างมันสวยคนละแบบ เป็น มาเปรียบเทียบกันได้งานคนละแบบ คนละสไตล์ ที่หลากหลายขาวก็สวยดำก็สวย
มีพรีเซนเตอร์อยู่ใกล้ๆลืมนึก
เออ คนเอเชียชอบคนขาวส่วนคนยุโรปชอบคนดำก็แปลกประหลาดโลก ดีหมดทุกคนนะดีคนละแบบจบ นั่นแหละเดี๋ยวเรา
อันนี้ขัดหน้า
ใส่เข้า เนี่ยนวดคลึงหน้านวดหน้าเสริมสวยหน้า V shape นั่นแหละ เซรั่ม Black Diamond แล้วเราใส่ โปรโมทแล้วก็